สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเคนไอสาม
วันนี้เราจะมา
เอาให้ได้ยินเสียงไม่ต้องกันดิ
เยอะ
เคนไอสามเดี๋ยวกูตบเป็นลูกแล้ว เมนเคนได้นะเมนเคน เนี่ยเมนเคน
ทำไม วันนี้เราอยู่กันใน map Ray Mod นั่นเอง ซึ่ง map นี้เป็น map ที่
ตาแรก ตาแรก
เราเลียนแบบ Garry's Mod ครับ
150
แต่ผมซื้อแอดมินมาแล้วทำให้ผมนั้นสามารถเล่นแอดมินได้
ทุกคนดูดิบี
โอ้มันแพ้สี่ตาติดเลย
เอ้ยไปเหยียบศพใบตองก็อีกนะโอ้โห
คอหัก
คอหัก
คือเวลาปล่อยสัตว์ร้าย
สมบทวิญญาณเฮฟวี่โอ้
ตอนนี้เราเจอแพ็กเจออะไร
เอ้ย
ปล่อยสัตว์เหรอ
ในซัมเทอร์ก็มาเตอร์
ซื้อยาโค้ทันทีเลยอ่ะ
มาเตอร์อะไรที่เราเจอเมื่อวานแบบนี้ใช่ปะ
ให้ผมขอ Infinite Earth กับควายหน่อย
เกมซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาแกล้งใบตองครับ ผมจะใช้เคล็ดลับครับ
เปิดมาได้เปรียบ
อะไร
ผมปิดไมค์เขาอยู่นะผมปิดไมค์เขาอยู่ผมปิดไมค์เขาอยู่บอกเลยว่าแต่เราจะได้ยินเสียงเขา
ไม่ใช่กู สี่กู
ขอเราบ้านกับ Infinite Earth หน่อย
มีแรงก็ตอนเรามีแต่อันแรงกับกูไอ้เหี้ย
โอเคครับทุกคน
แพ้สี่คนเดียว
ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาเล่นแบบว่าไอ จะมาสร้าง
โคตรเล่นเลย
เอ้ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรอะเคนจะสร้างอะไรแล้วแต่เคนเลย
อุ๊ย อะไรเลยขอ Infinite Earth ก่อน
Infinite Earth นะ แป๊บนึง
อุ้ยเดินแคบ อีสักเกินไปแล้ว ไม่ตายหรอก พูดใหม่อีกที ตายไม่มีสมองเลยพวก
แป๊บนึงครับ
พาราไซ
ถ้า
โอเค
ใช้อะไรไม่ได้เลยอ่ะ
คิดว่าถ้าไอ้มันยิงไม่โดนเลยแบบตอนต้นซีซั่นแล้วมันยาวมาถึงไป
อันนี้เราแค่กดพิมพ์
เข้าใจ
อะไรผมทำอะไรไม่ได้
แชทผิด
แต่
แล้วเคนจะทำอะไรเอ้ย
ไอ้ damage อะไอ้
ไม่ได้
damage
ฮะ
ไอ้ damage ตอนนั้นแม่งบวกโบนัส damage 100อะโคตรแบบ
การใช้คำสั่งรีเขานี้
ลี
นี่ขนาดลดต้องหกเหลือ60ไหมเนี่ยยังเกินอยู่
ใช่เขาทำอะไรไม่ได้เลย
เชื่อเลย
ลี
ไอ้ damage ก็อยู่
อ๋อก็ชื่อเขา
100เหมือนเดิมแล้ว cooldown ถ้า skill ไม่โดนลดอะ
เอาไว้โอเค
ฟาร์มง่าย ฟาร์มง่าย damage แรง
เฮ้ยไอ้พวกนี้แคป เฮ้ยทำไมเราไม่ได้วะอีกแล้วอ่ะ
แล้วฟาร์มเลย
ปูย่าง ปูย่าง
ปูย่าง
ปูย่างทำเพลงละ
ซึ่งหากว่าใครจะแอดผมนะก็ไม่ทันแล้วเพราะว่า
ไม่ได้
เพื่อนผมเต็มแล้วเต็ม200เรียบร้อยครับ
ไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนบอก
เดี๋ยวผมลบเพื่อนเก่าก็ได้ครับ
เปล่าครับไม่ใช่เราหมายถึงคนดูว่าไม่มี ตอนนี้คือจะไม่สามารถ add เราได้แล้ว บอกงี้เพราะว่าเพื่อนเราเต็ม200แล้ว
ตีหมายถึงแบบตีอะไรใช่ไหม ก็คือ
เฮ้ยเดย์17เราเดย์17
เฉลยดีก็คือชิดไงเนี่ย ก็คือมันเหมือนว่าพูดว่าถ้าเคป๊อปแบบ Korean pop Korean pop เพลง
ฮะ
Korean เพลงป๊อปอะเออ
หน่อย
คือเคป๊อปอะ จะว่าเออเป็นตัว
ได้เลยเดี๋ยวขอ
ก็หมายถึงว่าถ้าย่อก็คือ Chinese rap ก็คือ trap
มันระเบิดคามือ
trap แล้วถ้าก็คือเพลงอะไรสเปนนะก็คือชิดไงตัวย่อ
โอเคก็ยังดีที่มันไม่ได้มาถึงตรงนี้
SSIT
แป๊บนึงเคนเดี๋ยวเราให้ก๊อตแป๊บนึง
ก็เลย เออปั่น
ก๊อตใช่ไหม GOD 2แล้วเคนอยากจะสร้างอะไรล่ะ
อะไรวะนะ ไม่
เย่ เงี้ย อาจจะได้เสียงพี่โก
ขอไฟหน่อย
ฟรายใช่ไหมฟราย damage infinity อีบ้า
กูดักคอกันละ มันบอกว่าเหยื่อต่อไปก็คือแม่สาวน้อยที่มีชื่อว่าใบตอง
เออ
พูดลองหันหลังดิ
ใบตองเป็นแฟนคลับ SCP ใบตองรู้อยู่แล้วว่าคิมจะหลอกอ่ะ
ไม่อยาก โดน ไหม
เพราะใบตองเป็นแฟนคลับ SCP
ตัวนี้มาลองตามเขาขอแดนเซอร์หน่อย
แพนเซอร์เหรอ แพนเซอร์ใช่ไหมถ้าใครอยากรู้ว่าแพนเซอร์คืออะไรมันคือสิ่งนี้ครับ อีดีแพนเซอร์อีนี่
เอโล
มันคือรถถัง
เอโล
จากโซเวียต เข้าไปเลย
ใครก็ได้มาเป็นคนขับไปหาไปตองหน่อย
เลยนี่ คนขับใช่ไหม
ได้ละ
เคจะเป็นคนยิงใช่ไหม
อยู่นิ่ง
เอ้ยอยู่นี่ เลยนี่
ๆมายืน ไม่ต้องมายืนตรงนี้ดิกำแพงตรงนั้นอ่ะ
คล้ายกำแพงไททันเลยอะ เอ้ยไม่ใช่คนละเรื่องกันแล้วมันไม่เหมือนด้วยซ้ำเลยยังไม่สูงตั้ง50 เมตรเลย
เออยิดเข้าไปชิด
ยีเกอร์ อ่ะเดี๋ยวลองดูในเคนยิงไปเลย อ๋อ
ทำไม
แล้วว่านั้นใบตองเคยโดนไปแล้วอ๋อเคน
ว่า
อะไร
นายทำแพนเซอร์ละ
เดี๋ยวยิงของ
นายทำแพนเซอร์ราคา15 ล้านของเราพัง
รถมันแต่งยังแพงกว่านี้เลย
<laughs> อะไรอ่ะ อันนี้เหรอ
โตโลตา
โอ้ย
What the fuck
โอ้ย
เอ๊ะ
มีฮอมีแพนเซอร์อีหลี
ติดเลย
แล้วก็เอา ต้องยกออกมาก่อน
ทำไมตอนนี้เขา เฮ้ย
<laughs>
ขึ้นมาแหละไม่เดียวคือระเบิดเลยอ่ะเชื่อเลย แล้วไม่เดียวคือระเบิดเลย
อะไร
เรียนเลยละสิ ไอ้
ไม่มีท็อปนะรับไม่กลาง
นั่นเห็นคำสั่ง
เอ้ยไม่ ดีซินท็อป ดีซินท็อป
ตอนเห็นคำสั่งที่มีชื่อว่า ถึงแม้ว่าคนขับจะไม่อยู่แล้วแต่ว่า
โหมันคอมโบเกียร์มากเลยแต่หน้า
เรารู้นะ
น็อกอัพแล้วอยู่ในก็น็อกอัพได้อีก
ไม่ต้องเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องเลย
แล้วก็ไอ้ดี ซินเสียน็อกอัพได้อีกสาม
ซื้อเอง
น็อกอัพอ่ะ
รอเล่น
ผมน็อกอัพล่าใจผมดี
ไม่ต้องเข้าไป ข้าว
เออ
ตอนเข้ามาผมก็พาไปตรงนั้น
500หรอ
ซึ่งตอนนี้เราก็จะบินไปหาใบตองครับแล้วใบตองอยู่ไหนเนี่ย
มัน
อยู่ในรถถัง
แพนเซอร์อีหลี
หยุด
รถถังเรา
บอกให้หยุด มันหยุดไม่ได้อะ
แต่เมื่อกี้ไม่มีคนระเบิดเลย
ออกมาดีมันสมองไหม ไม่ได้แล้วไม่ได้
อีดียแพนเซอร์อีหลี
คือ ระวัง
พูดว่า
ไหนเนื้อ ไหนเนื้อ
แต่ดูนี่ก่อนเขาไม่ได้จะฆ่าไม่ต้องแต่
ปืนลอยได้
ว่า
แล้วแค่ลองหนเฉยๆนะแล้วมันจะฆ่าใคร
แดนน่าจะตามโหดเลย โหด
นี่คือเขาเรียกว่าการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเว้ย
ดาวคือแบบโหดเลย
ยังไง หัวรู้แล้วว่ามันคืออะไร เอ้ยงั้นเดี๋ยวผมจะเชิญอิทธิฤทธิ์ของอันนี้ดีกว่าครับเป็นสิ่งของที่บอกว่าเอาไว้เกลียนคนได้ครับ อันนี้มันคือสิ่งนี้ครับ โอเคได้สิ่งนี้มาแล้ว
เอาเอา
โอ้โห นิวเคลียร์
เดี๋ยวเกียร์ไปแล้ว
เสกอะไรมาวะเนี่ย
เราไม่รู้
ไม่ต้องอยู่ไหนอะ
ตอนนี้เรายังไม่ติดก่อนเลย
respawn เดี๋ยวนี้ ย้ำ respawn เดี๋ยวนี้ แล้วใบตองอ่ะใบตองอยู่นิ่งๆใบตองอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายตัว ช่วยถามมาว่าแบบคืออะไร
ไหน อะไรวะ
โอ้โห
ก็คนที่ผมมาสาม
คนเดียวก็โดนดิใช่
อ๋อไม่เป็นไร
โดนดิครับ
อ่ะ
โดนนี้แฟ
เกรงใจจัง
เดือน17
ขอบคุณนะเพื่อน ใหญ่มากเลย
โอ้ อันตรายชัดเจนแน่นอน เอ้ยใบตองอยู่ตรงนู้น
เปิดตรงมันหนักของแน่
เคน เสกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ทำไมเคนต้องเสกอ่ะ
อยากฆ่าไปตอง
อ๋อ เอ้ยแล้วใบตองอยู่
มีวิธีเอาง่ายๆนะคะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนอยากจะรู้ว่า how to จัดการเดซิใช่ไหม ทุกคนนะถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนไม่มีงบประมาณพอที่จะซื้ออะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมคุณก็เอาเป็นพวกของอะไรก็ได้ เขาเรียกอะไร
ที่วินแม่งนำ
อย่างเงี้ย
วี ลงมาแล้ว SCB ลงไปเดี๋ยวนี้
ก้อนขนมปัง
ก็ขนมปัง
มึงคิดว่ามึงอยู่ในความเร็วนี้เหรอ
คุณดูดีนะไม่อยู่นิ่งๆดูดีนะ
วี
หันไปฝั่งโน้น
เสียงเดือน7มา ไม่ว่าใบตองจะหนีไปที่ไหนเราจะเคลื่อนที่ให้มันตามใบตองให้ได้ มันสามารถมันมีความเร็วแสง สามารถแจงแบงคนได้
เออเออ
มันมีความเร็วแสงสามารถแจงแบงได้
ใครก็ได้หาอุปกรณ์ไปผนึกมันที
คือเคนอยากจะฆ่ามันหรือยังไง
ไอเด้17อะตายละ
เอ้า
ยักเขาขอเพนเซอร์หน่อยดิ
แพนเซอร์เหรอแพนเซอร์
ขอเพนเซอร์หน่อย
ได้ แพนเซอร์เอาแพนเซอร์ไปเลย
โอ้ไอ้สัตว์เอ้ย
เราจะลองนึกออกหรือว่า ระหว่างไอ้เจ้า นั้นอะไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะในเกมสามมันทั้งกับแพนเซอร์ใครชนะ
อ๋อ
เอออย่า
เอาเอ้ยใบตองงั้นเราจะให้เพนเซอร์เป็นของขวัญใบตองใบตองมาเร็วเพนเซอร์นี่อันนี้เพนเซอร์ใบตองไปดิใบตองมานั่ง เดี๋ยวนี้
ยิงไม่โดน
ครับ5 นาทีครับ
ถ้ายิงโดนนะน่าจะจบได้อยู่
เนี่ย
ยิงโดนแล้วโอเค
ทุกคนอีก 5 นาทีเขาไปแล้วนะ
ได้เลย ใบตองลองนั่งใบตองลองนั่งเพนเซอร์ดิ
ต่อเข้าไปครับ
โอ้ย คิดว่าจะสู้อำนาจแอดมินได้เหรอ
เลยกลับมาสู่เหมือนเดิม
อย่า
อยากจะจมดินหรือว่าอยากจะเอาอยากจะเล่นดีๆหรือจะอยากจมดิน
วันละ
อ้า พูดอำนาจมากเกินไปเป็นไงโดนนั่นเลยอ่ะ
โอ้แล้ว
โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วมันชนแล้วมันตายด้วยเหรอ
ไปหน้าใหม่วะไม่ต้อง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 
ใช่
คิดว่า คิดว่าเราจะ คิดว่าเราจะทำไง เออ
มันลำตัวแต่ว่าแค่เสือก
ถ้าเราจะบอกว่า
เดี๋ยวก็ชนตัวตายอีกอะ
เอารถมา
ฮะ
เอารถมา
รู้แล้ว เดี๋ยวการแกล้งเพื่อนเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่ขี่หรอกนะ โอ้ว้าว
ก๊อตด้วย
เมื่อเรามองในเรื่องบางคนมันมีค่าไปต่อ
คีโอดิ บิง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 
เรานะ
เดี๋ยวต่อไป
เราจะต้องคาย CP เราจะต้องคาย
เดี๋ยว
CP ตัวนี้ให้ได้
ไม่ต้องลงอย่างรถดิ ลงอย่างรถ มันไม่ตามอ่ะ
เอ้ย งั้นเราจะให้เพนเซอร์เป็นของขวัญใบตองนะ
เออ
โอเคเปล่าเอาเพนเซอร์ไป เคนอย่าดิ อ๋อ
รถตู้
ไม่อะไร
รถตู้ ขอรถตู้
แล้วตู้รักเด็ก อะไรวะ ซึ่งตอนนี้นะผมก็จะมาผมจะมาอี
แต่อะไรเนี่ยมันจะมีเมตา ตัวหมึกเรา
นั่นแหละไอ้เคนอยู่ในรถปะนะ
ไป
ไม่ต้องขับหรือว่ายังไง
ไม่ต้อง
UMP
ไม่ไม่ได้ตาม อีกรถอะไรเนาะ
งั้นเราจะทดสอบในการใช้ building tool ดึงลงไป อะไร
ดี
งั้นทุกคนงั้นเราจะทดสอบกับรถสีเขียวมิ้นท์คันนั้นว่าเคนขับหรือว่าใครจะขับ
สีเขาชอบ
เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้ ไอ้นี่เคนเดี๋ยวพลิกมันกลับมาให้ เอา
นาฬิกาเพชรมันก็ไม่ได้แย่
เอา โอเคไม่เป็นไร มานี่ไป
เพื่อนระวังนะ
ไม่ต้องอยู่นิ่งๆเลย
ไม่ธรรมดา
ได้อยากแต่ว่า
เรื่อยๆ เพราะถ้า
โอ
น่าจะพอตอนนี้ต้อง
้ คิดว่าจะตายเหรอ
มาแล้วก็ ผ่าตัด ใช่ใช่ตอนนี้เราก็ยัง
SCB
ทุกคนอีก1 นาทีเราก็ตายแล้วนะ
ได้เลย
ระวัง
ไม่ต้องตกโลกอะเมื่อกี้
หลงคนละรีบหัว
ไปอยู่ ก็มาอยู่
อย่าชนนะเว้ย
หลงคนละรีบหัวเขาน้อยไปหน่อยแล้ว
โอ้
อะไรอ่ะ
ดี ซี
อย่าแกล้งไม่ตองเลยได้โปรด
แล้วเคนชนไปตองทำไมอะเมื่อกี้อะ
เขาอยากกิน
โอ้โห เราต้องการเอาสิ่งนี้ออกเราต้องการเอาสิ่งนี้ออกไป
ระวังไว้
เคย เอ๊ะ
โอ้
โอ้
พูดบินไม่ได้เหรอ
มันได้รีเซ็ต
ป่าไม่ต้องเอาลูกโป่งยันไม่ต้องเอาลูกโป่งยันตัวเองไว้อยู่ ไม่ต้อง
ทุกคนอยาก
อ่ะไม่ต้องอยากลอยฟ้าเหรอ
แต่ตามไม่ภาพเลย
ใช่
ไม่ต้องมาหาเรา
อ้าว
เมื่อกี้เนี่ย
บอกเลยอันนี้คือสายการบินดี
เราแม่งเต็มไปโดนตัวนี้แม่งไม่ได้ตัวเดียว
ไม่ใช่ ดีนะ
สายการบินดีไปสบายแน่นอนเลย เล่นไม่ได้ไปสบายหรอกไปดี ไม่ต้องมาสายการบินนี้จะพาคุณใบตองไป ยังท้องฟ้า ก่อนอื่นต้องเอา SCP โง่ๆนี่ไปด้วย
9แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่049 1.3เลยเจ้า 1.3 ลงไปข้างล่างก่อนนะ
สี่ อ้าวแล้วความ
ไม่ต้องอยู่ไหนเนี่ย ทำไมมันมีหลายตัววะ
สี่แล้ว เปิดรถขี่ล้อเหล็กมา
4,500,000คุณไปตอนอยากจะบินขึ้นฟ้าใช่ไหมครับผมจัดให้ครับ แป๊บหนึ่งนะ
โอ้โห ไม่ตายแต่ไม่เซ็ตจ่ายไม่มาพอดีอ่ะ
เป็นไงบ้าง
เป็นตาย เดี๋ยวเราชม
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเหมือนเป็นการประชดประชันมากอ่ะ
เกิดตัวหาเกิน
คือมันเหมือนเป็นการประชดประชันอ่ะ
หาจริงที่คาทัก ประตูแบบหาเกินอ่ะ
ใบตองเห็นใบตองอยากบินขึ้นฟ้า
ไม่รู้ด้วยพร้อมด้วย แล้วคนประตูแบบว่า
เราจะป่วยฟุยก็ผิดให้
โหไม่น่าไหว
ดูสโคป
พี่เวลห้า
ลองสโคปด้วยนะ ไดโนสโคป
นี่นะ
ทำมาซับมันก็เวล7แล้ว
โนสโคปเว้ย
โอ้โหสองตัว มันจากไหนเยอะแยะเนี่ย
เดี๋ยวดูนี่นะ
ผมพร้อมมอบโอกาสให้ทุกคนได้ขึ้นฟ้า
จบไม่น่าเกลียดว่ะ อยู่นี่
ไม่ยอมบอกว่า
แป๊บนึง
เอาไม่อยากได้ไป หนีหมดแล้ว
ไม่ต้องตายเหรอเมื่อ
ถ้าวิ่งไปเดี๋ยวก็ตอนเนี่ย
กี้ไม่ต้องตายหรอก
เก็บของแต่แล้วก็พุ่ง หน้าค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวจะลองเจงแบงเตงดูแป๊บนึงนะ แป๊บนึง
เขาขับรถชนใครคน เขาขับรถชนคนไหนคนสุดท้าย
ขับชนใบตอง
พลังขี่พันล้านเลย
ต้อง เอาคุณ SCP 1.3 ลงไปข้างล่าง
พันล้านเลยมา
เฮ้ย
ไม่เดินทาง
ต้องปั่นป่วน SCP เว้ย ไหน
ไม่
นี่นะ
แค่ไป
เฮ้ย SCP มันก็ยังว้าวขึ้นมาได้อะฮะ
เย่
โหนะครับเทเคมูดะ
ถอย
รู้สึกว่าเค้กก็ยังแจงแดงใบตองไม่หยุด
เฮ้ย พี่เอาแล้วเอาอันนี้นะ
คือชาตินี้ไม่แต่คำว่าแจงแดงใบตองใช่ไหมเนี่ย
ไม่น่าไหว
ได้ ดีเหรอ
มาเดี๋ยวอันนี้เอง
ที่มันจะหมดมาเลยไม่หรอก
ใบตอง
แต่เป็น
มันยังไม่ตาย
ใช่แล้วมันยังไม่ตายเรารู้
มันยังไม่ตาย
เราต้อง confirm ว่าตายหรือเปล่า เราก็เลยต้องทำอย่างนี้ บาบาเลยไม่ได้
โหที่รัก แกนะ
ลำบากเลยไม่ได้ ระวัง เราอยากรู้จริงๆความรู้สึกของใบตองมันเป็นยังไงอะแต่มันไม่สามารถกดใส่ตัวเองได้อะ
ไม่ต้อง เรารู้เขาไม่มา ถอยเลย
เอ้ยเราอยาก
เราค่อยๆเสียไปเรื่อย
บาบาเลยไม่ได้ลำบากเลยไม่ได้นี่แหละ
ชน
เฮ้ยใบตองแกล้งตายเว้ยใบตองแกล้งตาย
ใครสั่ง
ตาม
ไม่ต้องนะใครสั่งอย่างนี้นะไม่มีดีก็เอาเลย
เฮ้ยรอดเหรอวะ
จำที่ลองมาดิ
คิดว่าตัวเองรอดคิดว่าตัวเองรอดแล้วจะทำอะไรได้เหรอ
เรืออะไรหายวะ
คิดว่าตัวเองรอดแล้วจะทำอะไรได้อะ ฮะ รอดแต่จะไม่ให้รอดอะ รอดแต่จะไม่ให้รอดแต่มีปัญหา อะไรฮะ งั้นเราคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบสงสัยต้องตั้งชื่อคลิปว่าแจงแบงใบตองไม่ก็เก้งใบตอง ได้ไหมเนี่ย รถตำรวจยุบ เอ้ยใบตองยังเอ้ยใบตองตายวะ นึกว่าใบตองไม่ตาย
สาม
นี่เราต้องใช้หน้าไถพื้น
โอ้ยไม่ตายเหรอ
ได้ใส่
นี่มันเซฟกลับมาแล้วเหรอ ยอม
วิชาหน้าไถพื้น
เปลี่ยนตัวแล้วฝั่งนู้นอ่ะ
อาบาดา
กดมาได้อยู่
ยังไม่ตายอู้แต่
เราลง
มันเก่งได้
ใบตองแกล้งตาย
กดนี้อะไร
ใช่
จริงด้วยใบตองแกล้งตาย สงสัยอยากขึ้นฟ้าเหรอสิท่า
ตาย
เอ้ย สงสัยอยากขึ้นฟ้า
เออ
เดี๋ยวไปฟาดก่อน ข้าเห็น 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 เก่งไปใช่ไหมเก่งไปใช่ไหม เก่งไป
หายไปแล้ว บาบาจะไม่ได้ เอ้ยไปตอนยังอยู่ในแมป
นี่หรอ
เราทำอะไร รอด
โอ้
ไม่ได้การละต้องใช้สิ่งอัตมีด
ดี
เคมันต้องอย่างนี้เว้ย
มันไม่คุยอ่ะไม่หนักตีแล้ว
เฮ้ยเราไม่ได้เสกนะเว้ยเฮ้ยอย่า อย่า
ไม่รู้สินะ
โอ้โหรู้ชะตากรรมทันที โอ้โห กรรมอาฆาต เอ้ยเอ้ยทำไมเราเกิดใต้โลกวะ
ไม่ใช่กำเนิด
เอ้ยไม่เอา
ว้า
พวกเราพร้อมที่จะมอบโอกาสให้พวกคุณขึ้นฟ้า
ว
พอขึ้นมาปุ๊บตายเลย
บาย บายเด้อ
โอเค แล้วความปัญหาวอดวายมันจะหมดไหมเนี่ย ฝ่าฟัน แต่ไม่เก่งแล้วลงมา
ได้ แป๊บนึงนะเดี๋ยวไป คุณมาก
อือฮะ โอ้ แป๊บนึง
รู้ความจริงแล้วว่าเราจะไปซื้อ ของ
เราไม่รู้อ่ะ
เพื่อน ว่าแต่
เจ้าขี้แตกตายเลยจ้ะ อะไรเนี่ย ขี้ อ่ะ
เดี๋ยวฉันว่าเดี๋ยวลองมองแค่นี้แหละ
เออเคนไปแล้ว
โก้ตอบ
ใช้วิธีอ่ะ วิชา ใช้วิชาหน้าไถพื้นในการเคลื่อนที่ งั้นพวกเราก็สำหรับวันนี้ก็ เป็นคลิปแบบไร้สาระสุดๆและเป็นคลิปที่ใช้แอดมินในการแกล้งใบตองครับแล้วก็ไอ้เคนทำอะไรก็ได้ <laughs> แล้วก็เกือบแกล้งเคนแล้วด้วย <laughs> แต่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกลัวเคนหัวร้อนมากกว่า <laughs> แต่ใบตองปกติก็ไม่ได้หัวร้อนง่ายครับงั้นก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ <laughs> ไอ้ขี้ปิดท้าย ขี้ปิดท้าย ขี้ปิดท้าย